ก็จะใช้สว่านในการเจาะ และสว่านเนี่ยเวลามันเจาะแล้วมันจะเป็นลักษณะเป็น เป็นกลมๆเนาะเป็นรูกลมๆนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอันแรกลูก สว่านอันเนี้ย นะครับอันนี้เรียกว่าสว่านเฟือง สำหรับสว่านเฟืองนี่เป็นสว่านรุ่นแรกๆนะครับยุคต้นๆเลย นะครับ ที่ใช้ในการทำงานนะ เวลาใช้เขาก็จะจับที่ด้ามมันตรงนี้ลูกออกแรงกดหน่อยแล้วก็มือก็จะหมุนตรงนี้นะครับที่มันมีแขนยื่นมานี่นะ เราหมุนไปไอ้ตรงหัวก็จะหมุนไปตรงหัวก็จะใส่ดอกนะครับ เราเห็นว่าสว่านอันเนี้ย เวลาใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะต้อง ออกแรงเยอะ นะครับทั้งกดแล้วก็ทั้งหมุน นะครับแล้วก็ช้าด้วยนะครับช้าปัจจุบัน สว่านนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวที่สองเนี่ยสว่านไฟฟ้าตัวเนี้ยมันทำงานได้เร็วกว่า รวดเร็วนะครับไม่หนักไม่กินแรง นะครับ สำหรับสว่านไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถเจาะปูนได้เจาะเหล็กได้เจาะไม้ได้ แต่ในการเจาะเราต้องเปลี่ยนดอกนะ ถ้าจะเจาะปูนก็ใช้ดอกสำหรับเจาะปูน ถ้าจะเจาะไม้ก็ใช้ดอกสำหรับในการเจาะไม้แต่การเจาะไม้กับเจาะเหล็กเนี่ยสามารถใช้ดอกร่วมกันได้ นะครับเป็นดอกชนิดเดียวกัน นะเมื่อมันเจาะเหล็กได้ไม้มันอ่อนกว่าเหล็กนะครับมันก็เจาะได้นะครับ ส่วนอันที่สามนะลูกทางขวามือเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าสว่านข้อเสือ อันนี้ก็เป็นสว่านยุคแรกๆเหมือนกับสว่านเฟืองเหมือนกันใช้กับงานไม้เหมือนกัน นะปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช้แล้วก็คือเขาใช้เป็นสว่านไฟฟ้าหมดแล้วนะครับ วิธีการใช้สว่านข้อเสือเนี่ยตรงนี้จะมีที่สำหรับจับดอกเนาะหัวจับดอก ก็ นะครับเอาตรงปลายของสว่านเนี่ยเราจะเจาะตรงไหนก็ วางไปตำแหน่งนั้นเสร็จแล้วออกแรงครับออกแรงกดตรงนี้ อ่าตรงนี้เนาะกด แล้วก็หมุน ตัวกลางนี่เนาะ อ่าหมุนมันมีลักษณะเหมือนเป็นเป็นข้อเหวี่ยงเนาะเนี่ยหมุนไป นะครับหมุนไม่ใช่หมุนตัวดำๆนี่นะหมุนทั้งโครงเลยนะ นะครับหมุนไปทั้งโครงนี่เลยนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วเนาะอ่ะอันนี้คือสว่านนะครับใช้สำหรับในการเจาะอ่ะต่อไปเครื่องมือต่อไปก็คือเลื่อย อันนี้ใช้สำหรับในการตัด นะครับในการตัดเนาะ อย่างเลื่อยตัวแรก อันนี้เรียกว่าเลื่อยลันดานะครับที่ครูยกตัวอย่างในเรื่องของความปลอดภัยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว บางคนบอกไม่รู้จักว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเลื่อยลันดาเนี่ยเป็นแบบนี้หรอกเลื่อยลันดา สำหรับเลื่อยลันดานั้นเป็นเลื่อยที่ใช้สำหรับในการตัดแนวตรง นะครับตัดให้เป็นแนวตรง ไม่สามารถจะตัดแล้วมันจะ อ่าอะไรโค้งอะไรไม่ได้นะลูกตัดแนวตรงเท่านั้นสำหรับเลื่อยลันดา ตัดเหล็กไม่ได้นะ ตัดได้เฉพาะไม้ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเกิดเราตัดไม้เนี่ยต้องระวังว่ามีตะปูไหม อ่า มันจะไปโดนนะครับ ในส่วนของฟันจะทำให้ฟันเสียนะฟันของเลื่อยนะครับ ประมาณกลาง นะครับ อันกลางนี้นะครับ อันนี้คือเลื่อยฉลุ ไอ้เลื่อยฉลุนี่ก็เลื่อยไม้เหมือนกันหรอกแต่เลื่อยนี้สามารถโค้งได้ นะตัดเป็นรูปร่างต่างๆได้ ตัดเป็นตัวหนังสือได้ แต่จะต้องเป็นไม้ที่มันบางหน่อยนะครับ ถ้าไม้หนาๆก็ตัดไม่ไหวนะครับ และเลื่อยฉลุเนี่ย ปัจจุบันนี้เขาทำเป็นเลื่อยฉลุไฟฟ้า หรือหรือที่เรียกกันว่าจิ๊กซอว์นะ นะครับ ต่อมาอันที่สามทางด้านขวามือ อันนี้เรียกว่าเลื่อยตัดเหล็กเพราะนั้นชื่อมันบอกว่าตัดเหล็กเขาจะใช้หลักๆคือใช้ในการตัดเหล็ก ถามว่าตัดไม้ได้ไหมตัดไม้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ตรงเหมือนเลื่อยลันดา มันจะมีการอะไรบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวไปได้บ้างนะครับ เอียงเฉียงได้นะ เนื่องจากว่าใบมันเล็กเนี่ยนะครับ ใบมันเล็ก เลื่อยลันดาใบมันใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการแกว่งไปแกว่งมาได้นะครับ อ่ะ นอกจากสามชนิดแล้วมันยังมีเลื่อยอย่างอื่นอีกลูก เลื่อยสำหรับเลื่อยต้นไม้ก็มี นะ เลื่อยสำหรับ อ่าเลื่อยสี่สิบห้าองศาเลยก็มีนะครับ แต่ ที่ให้ดูตัวอย่างคือมีสามแบบนี้นะครับ ใช้ในการตัดนะครับต่อมา ค้อนนะครับ เชื่อว่านักเรียนรู้จักแน่นอนนะครับ มันใช้ในการทุบในการตอกในการตี แต่ส่วนใหญ่เรามักจะเรียกว่าเป็นการตอกนะครับ ตอก ในภาพ นะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวอย่าง สามแบบนะครับ แบบแรก อันนี้ งานไม้ นะครับ งานไม้ชอบใช้ อ่าแล้วก็ใช้กับงานไม้เยอะนะครับ อันนี้เรียกว่าค้อนหงอน ไอ้ที่หัวข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าหงอนมันนะครับ เอาไว้ทำไม เอาไว้ในการถอนตะปู นะถ้าเราก็ตอกตะปูไปแล้วตะปูมันคดตะปูมันงอนะต้องการอยากจะถอนออกเนี่ย ก็ใช้บริเวณด้านหัวมันเนี่ย เอานะครับ ใส่เข้าไปที่ตะปูที่มันงอเนาะแล้วก็งัดออกนะครับ อันนี้ใช้กับงานไม้เป็นส่วนใหญ่เนาะเอามาอันกลางลูกค้อนหัวกลม อันนี้จะใช้กับพวกงานโลหะ นะครับ เป็นส่วนใหญ่ ตอกตะปูก็ได้นะ ตอกตะปูก็ได้ งานไม้ก็ใช้ได้นะครับ อาตมาโลก อันที่สาม อันนี้เขาเรียกว่าค้อนยาง สำหรับค้อนยางเนี่ย เขาจะใช้สำหรับงานที่เมื่อตอกไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องการให้ ตัวงานนั้นน่ะมันเกิดรอย ถ้าเกิดใช้พวกค้อนที่หัวเป็นเหล็กอ่ะ พอตอกไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดรอยมีรอยบินรอยถลอกอะไรพวกนี้นะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ค้อนยางนะครับ จะตอกแล้วมันจะไม่มีรอยเกิดขึ้นนะครับ เขาก็มักจะไปใช้ในการปูกระเบื้อง นะครับเวลาเวลาช่างเขาปูกระเบื้องเนี่ยเวลาเขาวางกระเบื้องกระปูนลงไปอ่ะมันยังไม่เสมอกันยังไม่เรียบยังไม่ยังไม่เท่ากันนั่นเองระดับไม่เท่ากัน เขาก็จะใช้ค้อนยางเนี่ยค่อยๆเคาะไล่ไล่ไล่ไปเพื่อให้ กระเบื้องนั้นมันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับได้ระดับเดียวกัน หรือ ในการพันมอเตอร์ นะครับไอ้ขดลวดที่พันอยู่ข้างในอ่ะ นะพอมันพันเข้าไปหลายๆรอบมันหนาแล้วมันจะแข็ง นะจะดัดยากเพราะใช้ค้อนยางเนี่ยในการในการเคาะในการทุบเพื่อให้มันเข้ารูป นะครับ มันจะไม่ไปทำให้ขดลวดนั้นถลอกเพราะว่าขดลวดเนี้ย มันจะมีน้ำยานะ เป็นฉนวนเนี่ยเคลือบอยู่นะครับถ้าเกิดใช้พวกค้อนที่เป็นหัวเป็นเหล็ก นะไปตอกและไอ้ฉนวนที่เคลือบอยู่เนี่ยมันจะถลอกนะครับมันจะทำให้เกิดการช็อตเนาะ นอกจากสามแบบนี้แล้วก็ยังมีค้อนที่เป็นค้อนหัวเหลี่ยม ใช้สำหรับในการเดินสายไฟฟ้า แล้วก็ค้อนที่มันใหญ่ๆเลยนะครับใช้ในการทุบทำลาย อันนั้นจะเป็นค้อนเรียกว่าค้อนปอน บางคนอาจจะรู้จักเนาะไม่มีภาพไปดูนะลูก ใหญ่ๆเลยช่างก่อสร้างก็จะใช้เยอะทำการจะพังผนังพังกำแพงเลยนะทุบพังเลยลก นะเพราะว่าตัวมันใหญ่นะอ่ะต่อไปลูก ไขควงนะอันนี้ใช้สำหรับในการไขถ้างานไขเมื่อไหร่มันจะต้องใช้กับ ตะปูเกลียว นะครับตะปูเกลียว ลักษณะของมันก็คือมันจะมีปลายแหลมๆนะแล้วก็เป็นเกลียวๆเนาะมีเกลียวๆขึ้นมาส่วนตรงหัวมันจะเป็นร่อง นะครับตรงหัวมันนะอาจจะเป็นร่องเหมือนเครื่องหมายลบ หรืออาจจะเป็นร่องแบบเครื่องหมายบวกก็แล้วแต่นะครับถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบนะครับเราจะต้องใช้ไขควง แบบแรกเราเรียกว่าไขควงปากแบน นะร่องเดียวนะอันนี้มีร่องเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดหัวมันเป็นลักษณะแบบรูปอันที่สองตรงนี้ เหมือนเครื่องหมายบวกเนี่ย นะครับต้องใช้ไขควงที่เรียกว่าไขควงปากแฉก นะครับอันที่สองนี่เนาะเนี่ยไขควงปากแฉก ส่วนขนาดมันก็ขึ้นอยู่กับ นะขนาดของตะปูเกลียวว่าตัวเล็กตัวใหญ่เราก็ต้องเลือกให้เหมาะสมกับตรงหัวมันนี่นะนะครับ ต่อไปอันที่สามลูกอันทางด้านขวาเนี้ย อันนี้จะเรียกเขาเรียกว่าเป็นไขควงบล็อกจะใช้สำหรับการไขน็อตตัวเล็กๆอ่าส่วนใหญ่น็อตพวกนี้ก็อยู่ในจะอยู่กับยึดแผ่นพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนาะ ตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆแต่ถ้าเกิดเป็นน็อตตัวใหญ่ๆ น็อตใหญ่ มันจะไม่สามารถไขได้ เนื่องจากว่าแรงบิดมันไม่พอนะครับจะไขไม่ได้จะได้แค่ตัวเล็กๆแล้วถ้าเกิดเป็นน็อตตัวใหญ่ๆนะครับก็ต้องใช้เครื่องมืออีกแบบหนึ่งนะครับเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการ ขัน อันนี้ไขนะไขควงนี่ไข แต่ถ้าเกิดเป็นน็อตเราต้องขันนะครับเครื่องมือที่ใช้ในการขันก็ได้แก่ประแจนะครับประแจ นะในภาพนี้จะเห็นว่ามีอยู่สามแบบนะครับเป็นตัวอย่างเนาะ อันแรกนะครับเขาเรียกว่าประแจปากตาย ไอ้ประแจปากตายเนี่ยคำว่าปากตายคือปากมันไม่สามารถจะ ขยับได้หมายถึงว่าไม่สามารถจะ เพิ่มให้กว้างหรือว่าทำให้แคบลงได้นะครับแล้วเขาก็จะ กำหนดหรือว่าทำไว้เป็นเบอร์มันก็จะเป็นชุดๆเลยนะครับหนึ่งชุดประกอบไปด้วยตั้งแต่เบอร์อะไรเบอร์แปดจนถึงเบอร์สิบ เจ็ดนะสมมุติอย่างนี้เนาะมันก็จะมีอยู่หลายตัว เราก็ต้องเลือกใช้ ให้มันเหมาะสมกับขนาดของหัวน็อต อ่ะอ่ะทีนี้อันกลางลูกอันกลางเขาเรียกว่าประแจแหวน ใช้เหมือนกันเลยนะสองอันเนี้ย นะครับ ใช้ขันเหมือนกันแต่เวลาไปจับชิ้นงานนะครับจับหัวน็อตเนี่ย ไอตัวประแจปากตายเนี่ยมันจะจับได้แค่สองด้านของหัวน็อตเท่านั้น ส่วนประแจแหวนมันจะจับได้ทุกมุมของหัวน็อตเลย เพราะฉะนั้นโอกาสที่ ถ้าเกิดมันน็อตมันแน่นมากๆนะครับอาจจะมีสนิมขึ้นแล้วมันแน่นเนี่ยนะ ถ้าเกิดมันเราใช้ไอ้ประแจแบบ ปากตายเนี่ยบางทีอาจจะทำให้หัวของน็อตอ่ะ มันเสียได้มันมันจะมันจะสึกมันจะรูดไปนะครับมันจะรูดนะแต่ถ้าเกิดเป็นประแจแหวนเนี่ยมันจับทุกมุมเลยมันจะจับได้แน่นโอกาสรูดเนี่ยยาก นะครับ แต่เวลาใช้งานจริงๆนักเรียนก็ต้องดูว่า เราควรจะใช้ประแจแบบไหน ถ้างานนั้นหัวน็อตนั้นเราสามารถ สวมได้ด้วยประแจแหวนเราควรจะใช้ประแจแหวนเพราะมันจะจับได้ดี แต่ถ้าเกิดว่างานนั้นไม่สามารถจะสวมจากด้านบนได้ มันก็ต้องเสียบเข้าด้านข้างนั่นคือต้องใช้ประแจปากตาย นะครับอ่ะส่วนทางขวามือ อ่าอันนี้คือประแจเลื่อน สำหรับประแจเลื่อนเนี่ยบริเวณตรงกลางสีดำๆมันจะมีเกลียว แล้วหมุนตรงนี้แล้วปากมันจะมีการยืดหดได้ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ ก็เหมือนกับมีไอ้ประแจปากตายเป็นชุดๆอ่ะ นะครับ ไม่ว่าจะเบอร์อะไรนะครับเราก็ใช้ปรับที่ปากมันเอานะใช้ตัวเดียวนะครับไม่ต้องใช้เป็นชุด นะครับอันนี้คือ ประแจเลื่อนนะครับนอกจากนี้แล้วมันยังมีประแจชนิดอื่นอีกเช่นประแจคอม้าอันนั้นใช้สำหรับงาน ประปานะครับตัวใหญ่ๆปากก็สามารถขยับเลื่อนได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะอ่ะต่อไปลูก คีม อ่ะอันนี้คีมนะครับชื่อมันคีมนะลูกแต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยมันจะใช้งานที่ต่างกัน อันแรกอันแรก เป็นคีมตัดสายไฟ เพราะฉะนั้นตัวนี้เขาบอกว่าตัดสายไฟมันก็ต้องทำไมหรอใช้ในการตัดสายไฟ นะอย่าไปตัดลวด เนื่องจากว่าลวดมันจะมีความแข็งมากกว่าสายไฟ สายไฟส่วนใหญ่เป็นทองแดงเป็นอลูมิเนียมแต่ลวดอ่ะมันเป็นเหล็กนะครับมีส่วนผสมของเหล็กเยอะมันจะแข็ง เวลาถ้าเกิดเราไปตัดแล้วตรงบริเวณปากตรงนี้มันจะบิ่น มันจะทำให้ ตัดไม่เข้านะครับ ส่วนอันกลางอันกลางเขาเรียกว่าคีมปากรวม ปากรวมก็หมายความว่ามันทำได้มากกว่าหนึ่งอย่าง ทำงานได้มากกว่าหนึ่งอย่าง บริเวณตรงปลายมันตรงนี้สามารถจับได้จับให้มันแน่นๆได้ นะไปบีบจับได้ นะครับส่วนขยับมาหน่อยตรงกลางนะมีช่องว่างๆจะมีลักษณะเป็นฟันๆเนี่ยนะตรงนี้ สามารถจับหัวน็อตได้ นะครับขันน็อตได้ นะแต่ว่ามันก็ไม่ดีเท่ากับประแจนะครับ ต่อไปตรงบริเวณสีดำๆตรงนี้สามารถตัดได้ด้วย นะตัดสายไฟได้ตัดลวดได้ นะครับเราก็เลยเรียกว่าคีมปากรวมมันสามารถทำได้หลายอย่าง นะจับได้ขันได้ตัดได้อย่างนี้นะ ส่วนนั้นที่สามนะครับอันที่สามอันนี้เขาเรียกว่าคีมปากนกแก้ว ที่เรียกว่าคีมปากนกแก้วคือบริเวณปากเนี่ยมันจะโค้งงอคล้ายๆกับ ปากของนกแก้วอันนี้ใช้สำหรับในการตัดลวด นะถ้าต้องการจะตัดลวดต้องใช้คีมอันนี้ นะช่างก่อสร้าง นะใช้เยอะ นะครับในการตัดลวดผูกเหล็กเนี่ยนะจะใช้ตัวนี้ตัด ครับ นอกจากนั้นมันยังมีคีมอื่นอีกอย่างเช่นคีมล็อก คีมล็อกนี่ใช้จับอย่างเดียว นะจับได้ดีกว่าไอ้คีมรวมนะจับได้แน่นกว่า ครับ อ่ะ ต่อจากคีมตะไบ ตะไบนี้จะเป็น เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ นะตกแต่งผิว นะส่วนใหญ่จะใช้กับ ผิวที่มันเป็นโลหะที่เป็นเหล็กนะนะครับขัดเหล็กนะครับตะไบเหล็กนะอ่ะ ตะไบอันแรกลูกเขาเรียกว่าตะไบแบนสองด้านเหมือนกันนะจะเรียบแบน นะ ส่วนความถี่ ความห่างของร่อง เราเรียกว่าเป็นเรื่องของความละเอียดความหยาบนะครับถ้าเกิดว่าในร่องมันห่างๆก็จะเป็นหยาบถ้าร่องมันถี่ก็จะเป็นตะไบแบบถี่ไอ้แบบละเอียดนะครับแบบละเอียดเนาะ ส่วนอันกลางอันนี้เขาเรียกว่าตะไบท้องปลิง ตะไบท้องปลิงเนี่ย ด้านหนึ่งจะเหมือนกับตะไบแบน นะเรียบอย่างนี้เลยส่วนอีกด้านหนึ่งจะโค้ง นะครับโค้งๆ อันนี้ก็ใช้สำหรับในการ นะไปตะไบหรือว่าไป แต่งผิวบริเวณที่มันอาจจะเป็นส่วนโค้ง นะก็ใช้ตรงด้านหลังตรงนี้ในการแต่ง ครับ แล้วก็ทางด้านขวาอันที่สามอันนี้เขาเรียกว่าตะไบกลมหรือตะไบหางหนู นะครับบางทีก็เรียกช่างบางทีเรียกว่าหางหนูนะครับ อันนี้ใช้สำหรับในการ ตะไบหรือว่าแต่ง ลักษณะของรูที่เป็นวงกลม นะครับเป็นวงกลมเนาะก็จะใช้ตัวนี้ในการแต่ง นะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีตะไบที่เป็นสามเหลี่ยมเขาก็เรียกว่าตะไบเหลี่ยม อันนั้นใช้สำหรับในการพวกรับพวกฟันเลื่อย นะ อ่ะตะไบโลกตะไบแล้วซิลนะ อันนี้ซิลใช้สำหรับงานไม้ นะครับใช้กับงานไม้เป็นส่วนใหญ่ ใช้ในการเจาะ นะครับ เจาะไม้ให้เป็นสี่เหลี่ยมเป็นรูสี่เหลี่ยม วิธีการใช้ก็คือ เอาปลายของมันตรงนี้วางปักลงไปบนไม้แล้วก็ค้อนตอกนะครับตอกที่ด้ามมันเนี่ย มันก็จะเจาะลงไปในเนื้อของไม้แล้วเราก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อย จน เราอยากจะลึกแค่ไหนก็แล้วแต่เราเนาะหรืออาจจะเอาทะลุเลยก็ได้ นะครับอันนี้ใช้สำหรับในการงานเจาะนะครับงานเจาะซึ่งมันมีอยู่หลายขนาดแล้วแต่เล็กใหญ่ นะปากหนาปากบางมีหมดนะครับอย่างนี้เป็นปากบางนะครับบางๆนะ อ่ะต่อไป กบ นะครับอันนี้เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับในการตกแต่งผิวที่เป็นผิวไม้นะ ตกแต่งผิวของไม้ นะครับอันแรกเป็นกบมือหรือกบผิวเนี่ยเนาะ วิธีการใช้ก็คือ เอาตัวไม้ตัวเนี้ยจริงๆมันจะเสียบอยู่อยู่ในรางมันเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าราง นะครับ เวลาเราใช้เราก็ออกแรงกดแล้วก็ ไขไปนะครับ ส่วนตัวใบมันก็คือตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ มันก็จะไปตัดเนื้อไม้แล้วก็ ไหลขึ้นมาตามตามช่องข้างบนตรงนี้เนาะ นะครับ ส่วนทางขวามืออันเนี้ย คือกบไฟฟ้าอันนี้ไม่ต้องออกแรงกด แค่ออกแรงใสเท่านั้นเองเพราะว่าตัวมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ทำงานได้เร็ว นะพื้นที่ได้กว้าง นะครับไอ้กบกบมือเนี่ยพื้นที่ในการใส่เนี่ยมันจะมันจะแคบ หมายถึงว่ามันได้ทีละน้อยๆนะแต่ว่าหน้าเนี่ยกบไฟฟ้ามันจะกว้างกว่านะครับ ทำงานได้เร็วกว่า นะใช้แต่งผิวงานที่เป็นงานไม้นะครับ ต่อไปตลับเมตรอันนี้ไว้สำหรับวัดระยะวัดระยะวัดขนาด ถ้าเราต้องการจะ วัดความยาวนะครับ ของอะไรก็แล้วแต่เนาะเราก็จะใช้พวกตลับเมตร มันสามารถดึงให้ยาวได้นะอย่างอย่างในภาพนี้นะครับเราจะเขียนว่าเป็นห้าเมตร นั่นก็หมายความว่าถ้าเราดึงออกมาสุดเลยเนี่ยมันจะยาวได้ห้าเมตร นะครับมันก็จะมีมาตราวัด นะโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีสองระบบก็คือเป็นระบบเซนกับระบบนิ้ว แล้วแต่ว่าว่าเราจะเลือกวัดเป็นอะไรนะครับ อันนี้วัดวัดขนาดวัดระยะนะอ่ะต่อไปวัดมุมนะครับวัดมุมเนี่ยเขาจะใช้เป็นฉาก ทางด้านซ้ายมือ อันนี้เป็นมุมเก้าสิบองศา ปรับไม่ได้ เขาเรียกว่าฉากตายนะครับ ฉากตายคือไม่สามารถจะปรับองศาได้ เวลาเราต้องการอยากจะรู้ว่างานที่เราทำเนี่ยมันได้ฉากไหมก็เอาตัวนี้ไปวางท่าไปจับว่ามันได้มุมฉากหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เราก็ปรับนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฉากนะครับ ตัวที่ขวาเนี่ยเนาะ ปรับเป็นองศาได้ว่าต้องการกี่องศานะครับ ก็เป็นฉากเป็นอันนี้วัดองศานะครับ อ่ะ ต่อไปอันสุดท้ายที่จะให้นักเรียนดูก็คือสกัด หลักๆแล้วเขาจะใช้กับงานโลหะ มันทำหน้าที่คล้ายๆสิ่ว สิ่วเจาะไม้ แต่สกัดเนี่ยมันสามารถจะเจาะจะตัดเหล็กบางๆได้ เหล็กแผ่นบางๆเนี่ยนะ ต้องการจะเจาะเหล็กแผ่นบางให้เป็นรูนะครับ ก็ใช้สกัดเนี่ยตอกเจาะได้ หรือบางทีก็ไปใช้กับงานก่อสร้างเจาะปูนได้ด้วยนะครับ เจาะปูน เช่น เราต้องการอยากจะเอาท่อใส่ทะลุผนังไปอย่างเงี้ย แล้วเราไม่มีดอกใหญ่ๆนะครับ เราก็เจาะนะครับ เจาะเป็นแนวด้วยดอกเล็ก แล้วก็ใช้สกัดเนี่ยตอกนะเพื่อขยายรูให้กว้างขึ้นนะครับ ก็ได้นะ หรือบางทีช่างที่เขาปูกระเบื้องนะครับ ถ้าเกิดพื้นที่จะปูเนี่ยมันเป็นพื้นปูนแล้วมันมันเรียบนะครับ เวลาปูแล้วมันจะหลุดง่าย มันไม่ค่อยเกาะ เขาก็จะสกัดเนี่ยเอาไปตอกที่พื้นปูนนะครับ ทำให้มันเป็นรอยนะ มันจะได้ช่วยเกาะให้ดีขึ้นนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นเครื่องมือนะครับ จริงๆมันยังมีอีกเยอะนะครับ แล้วก็ไม่แน่ บางคนอาจจะรู้จักเครื่องมือเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเข้ากลุ่มย่อยเนาะ สำหรับการเข้ากลุ่มย่อยนะครับ ครูแบ่งกลุ่มไปแล้ว ตามเลขที่ของเราเนาะ แล้วนักเรียนก็ดูว่าเราเลขที่เท่าไหร่อยู่กลุ่มที่เท่าไหร่นะครับ นักเรียนเข้าไปในกลุ่มย่อย เดี๋ยวครูจะให้ลิงก์สำหรับการเข้ากลุ่มเนาะ เข้าไปแล้วนักเรียนก็ไปคุยกันว่าไอ้เครื่องมือที่ครูได้อธิบายมาเมื่อกี้เนี่ย ตั้งแต่อันแรกมาเลยจนถึงอันสุดท้ายเนี่ย หรือถ้าเกิดนักเรียนจะรู้จักมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ว่ามันจะแบ่งตามลักษณะของการนำไปใช้งานเนี่ยได้กี่ประเภทนะครับ ตามการนำไปใช้งานนะ ไม่ใช่ว่าแบ่งว่ามันชื่อนี้ หรือแบ่งว่ามันเป็นของช่างนี้ ไม่ใช่นะลูก ตามลักษณะของการทำงาน เช่น สมมุติว่าเรียนบอกว่าเราจะแบ่งเป็นเครื่องมือประเภทตัด เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่ตัด นักเรียนก็เอามาไว้ในกลุ่มของตัดนะครับ เช่นเลื่อยนะครับ คีมตัด คีม คีมตัดสายไฟ คีมปากนกแก้วอย่างเงี้ย มันใช้ในการตัดนี่เลยก็เอามาไว้เข้าด้วยกันนะครับ ในแต่ละประเภทให้ยกตัวอย่างมาประมาณสักสอง สักสองตัวอย่างก็พอนะ หรือถ้าเกิดมากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร เข้าใจเนาะอ่ะหลังจากเราคุยกันในกลุ่มเรียบร้อยนะครับกลุ่มเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปตอบคำถามใน Classroom อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมให้นักเรียนดู คำถามที่อยู่ใน Classroom นะครับ หลังจากที่คุยกันแล้วนะอ่า คุยเสร็จสรุปได้แล้ว
มึงไม่ใช่มิ้วมึงเป็นใครมึงคายเพื่อนกูออกมาเดี๋ยวนี้นะ
นักเรียนก็จะเข้าไปใน Classroom นะครับ หัวข้อส่งงานวันนี้แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์มันจะเข้ามาหน้านี้ นี่นะเข้ามาหน้านี้ เวลานักเรียนจะตอบนักเรียนคลิกที่ มุมขวาด้านล่างที่เป็นสีชมพูเนี่ยนะ จากเครื่องหมายบวกมันจะกลายเป็น เป็นดินสอเป็นปากกาเนี่ยนะ นักเรียนคลิกไปหนึ่งครั้ง ครับมันก็จะขึ้นให้นักเรียนกรอก นะครับอันแรกนี้ให้กรอกเป็น ชื่อกลุ่มเราเพราะฉะนั้นของเราก็จะเป็น เป็นห้าทับสามนะครับห้าทับสามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งสมมุติอย่างนี้นะห้าทับสามกลุ่มที่หนึ่ง นะครับตรงนี้เป็นชื่อกลุ่มนะ อ่ะเสร็จแล้วตรงข้างล่างตรงนี้นักเรียนก็เริ่มอ่ะที่เราสรุปกันมาเมื่อกี้เนี้ย ได้กี่ประเภทนักเรียนก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปว่ามีอะไรบ้างเนาะอ่ะหลังจากนั้นเสร็จ ครบหมดแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสี ข้างล่างตรงนี้มันเปลี่ยนสีได้ จะเลือกสีอะไรก็แล้วแต่เราเนาะพื้นนะนะ ทุกอย่างครบแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้ลงมุมข้างบนถ้าเป็นภาษาไทยจะใช้คำว่าเผยแพร่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันจะขึ้นว่า public นะครับ public นักเรียนกดตรงนี้ พอกดปุ๊บ มันก็จะส่งงานเข้ามาใน ในตรงนี้ครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย นะครับอันนี้คือการส่ง นะครับการส่งเนาะอ่ะเดี๋ยวครูจะ ให้ลิงก์นะครับ เดี๋ยวครูจะออกจากนี้เนาะยกเลิกการแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกลุ่มจำไหมจำได้ไหมลูกว่าใครอยู่กลุ่มไหน
อืม
เดี๋ยวครูให้ดูกลุ่มอีกทีหนึ่ง อ่ะตอนนี้กลุ่มนะลูกอ่ะทีนี้เดี๋ยว เรา ไปดูลิงก์สำหรับในการเข้ากลุ่มย่อยนะครับ สักครู่ สำหรับลิงก์ในการเข้ากลุ่มย่อยเดี๋ยวครูจะ ส่งไว้ในแชทนะครับ นักเรียน เข้าตามลิงก์นี้เลยเห็นไหมลูกเห็นลิงก์ไหมครับ เพราะนั้นเดี๋ยวพอเรานั่นเสร็จปุ๊บเราก็ออกจากกลุ่มใหญ่นี้เลยลงไปเข้ากลุ่มย่อย แล้วก็ไปคุยกันให้ได้คำตอบและถึงเอามาตอบ อ่ะก่อนจะแยก ใครยังไม่เข้าใจวิธีการบ้างลูกเดี๋ยวครู จะได้ไม่ต้องตามเข้าไปเดี๋ยวอย่างที่บอกเนาะ บางทีเราคุยกันในกลุ่มเราอาจจะใช้ภาษา แล้วบอกว่าไม่อยากให้ครูเข้าไปเนาะ ถ้าเกิดนักเรียนใช้แล้วเนี่ยใช้ไมค์แล้วมันเกิดอาการเรียกว่ามันมีเสียงก้อง นะครับนักเรียน ก็อย่าเปิดหลายตัวนะครับเปิดตัวเดียวแต่ถ้าเกิดมันไม่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราเนาะแล้วถ้าเกิดเปิดตัวเดียวก็ยังก้องอยู่นักเรียนก็ใช้วิธีการแชท นะครับแชทคุยกันก็ได้ ปรึกษากัน ใครไม่เข้าใจวิธีการทำบ้างนักเรียนเข้ากลุ่ม ไปสรุปเรื่องของประเภทของเครื่องมือช่าง กับที่ ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้เนี่ยว่ามันสรุปได้กี่ประเภท และก็ยกตัวอย่างในแต่ละประเภทเนี่ยมาสักอย่างน้อยสักสองอย่าง นะครับสองเครื่องมือ นะครับพอสรุปได้แล้วไม่จำเป็นว่าทุกคนทุกกลุ่มจะต้องสรุปเท่ากันนะ บางกลุ่มเนี่ยบอกว่าได้แค่ สี่บางกลุ่มบอกว่าได้สิบ นะก็แล้วแต่ลูกนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเท่ากันนะครับ มีคะแนนให้ห้าคะแนนนะครับ หลังจากสรุปได้แล้วก็ไปส่งในคลาสรูม แค่คนเดียวนะที่จะไปส่ง นะส่งตัวแทนไปส่งว่าใครจะให้ใครส่งก็แล้วแต่เราเนาะโอเคลูก อ่ะเข้ากลุ่มได้เลยลูก มีเวลาประมาณ สิบห้านาทีนะสิบห้านาที อย่างน้อยเราควรจะเข้ากลุ่มสรุปให้ได้นะครับ ส่งก็แป๊บเดียวนั่นแหละ แยกกลุ่มได้เลยลูก
ขอบคุณครับ